ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือ กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการจัดโครงการทำสบู่สมุนไพรเพื่อสร้างรายได้1อำเภอ1อาชีพ ณ ชุมชนสหกรณ์บ้านแสนสุข ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ ที่ชุมชนสหกรณ์บ้านแสนสุข ตำบลแพรกษา อำเภอเมืองสมุทรปราการ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยหรือ กศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ จัดพิธีเปิดโครงการทำสบู่สมุนไพรเพื่อสร้างรายได้1อำเภอ1อาชีพ โดยมีนางสาวสุภสิตาบัวเลี้ยงผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองสมุทรปราการ เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ พร้อมด้วยนางนราวรรณ พันชยภูมิ หัวหน้ากลุ่มอำนวยการกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ ตลอดจนคณะครูกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ และประชาชนที่พักอาศัยภายในชุมชนสหกรณ์บ้านแสนและชุมชนใกล้เคียงเข้าร่วมโครงการสำหรับการจัดทำโครงการสบู่สมุนไพรเพื่อสร้างรายได้1อำเภอ1อาชีพดำเนินการจัดขึ้นโดยกศน.ตำบลทั้ง 13 ตำบลในสังกัดของกศน.อำเภอเมืองสมุทรปราการ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 20 ธันวาคม 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ความรู้และมีทักษะในการทำสบู่สมุนไพรเพื่อสร้างรายได้ และเพื่อให้ประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ สามารถทำสมุนไพรเพื่อสร้างรายได้ในครัวเรือน ซึ่งมีนายวัชรพลหุ้นทรัพย์สิน เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่สมุนไพรไพรทารา เป็นวิทยากรให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
เราชอบใจเลย เราจะใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรก็ได้แต่ ใช่ เราจะใส่ให้มันสีมันดูสดใสขึ้น เขาทำซักผ้ากันหมด เพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรคุณต้องมองตลาดให้ชัดว่าเราอ้างเลย เพราะผมมีตั้งแต่น้ำยาเนกประสงค์น้ำยาซักผ้า
ชนิดทุกอย่าง
ปกติผมจะทำออเดอร์ส่งโรงแรม แล้วตอนหลังก็เลยมันเป็นอย่างนี้ผมเดียวครับ ตั้งแต่คิดสูตร ผลิตติดสติ๊กเกอร์ออกขาย ตอนนี้คนจะดิวนะว่าจะให้ผมทำส่งเขาเพื่อที่เขาจะไปตั้งแบรนด์แต่ผมก็ยังไม่แน่เรื่อย จนเมื่อวานเนี้ทำให้ผมรู้ตัวเองผมชื่อเราผิด มันมี
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด